การทำงานของเครื่องฟอกอากาศ Inspire เครื่องฟอกอากาศ จะปล่อยประจุลบออกมาในอากาศจากด้านข้างของตัวเครื่อง ประจุลบ จะเข้าทำลายแบคทีเรีย ไวรัส เชื้อรา และเข้าจับกับอนุภาคต่างๆในอากาศที่ลอยอยู่ในอากาศ อนุภาคต่างๆเมื่อถูกจับโดยประจุลบจะหนักขึ้นและตกลงสู่พื้น ทำให้สามารถทำความสะอาดได้โดยง่าย ในส่วนอนุภาคอื่นๆและกลิ่นต่างๆที่ยังลอยอยู่ในอากาศจะถูกดูดเข้าไปเพื่อดักจับด้วยแผ่นกรอง ซึ่งตัวเครื่องประกอบไปด้วยแผ่นกรองจำนวน2ชั้น ได้แก่ชั้นแรก HEPA ชั้น2 Activated Carbon อนุภาคและสิ่งแปลกปลอมต่างๆจะถูกดักจับด้วยแผ่นกรองชั้นแรกคือ HEPA ซึ่งสามารถกรองได้เล็กถึง 0.3 ไมครอน ส่วนกลิ่นน้ำมันรถยนต์ บุหรี่ อาหาร และกลิ่นไม่พึงประสงค์อื่นๆ จะถูกดักจับด้วยแผ่นกรองชั้น 2 คือ Activated Carbon แบบรังผึ้ง ตัวเครื่องมีไฟ LED แสดงคุณภาพอากาศ เมื่อเริ่มเปิดเครื่องไฟ LED จะเป็นสีม่วง แสดงถึงอากาศที่ยังสกปรก เมื่อผ่านไประยะเวลาหนึ่ง ไฟ LED จะเปลี่ยนเป็นสีเขียว แสดงถึงอากาศที่เริ่มสะอาดขึ้น และเมื่ออากาศสะอาด ไฟ LED จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน อากาศบริสุทธิ์ มอบอากาศบริสุทธิ์คืนสู่คุณ เครื่องฟอกอากาศ Inspire โทร 086-822-2922